สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan กับอากาศสดใสเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแดดออกข้างหลัง มาค่ะ อากาศดีงามตา ลมพัดเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ ชื่นใจจ้า ชื่นใจก็พามาเอ็ดเต๋อคลิปนี้กะ นี่บ่ค่ะ พามากินกาแฟค่ะ กาแฟดำเด้อจ้าเด้อ โอ้ย หอมขนาดเลยค่ะ กาแฟดำ กาแฟดำกับบรรยากาศเย็นๆ เนาะจ้ะเนาะ อยู่นำสวนหลังเฮือนเอื้อย บรรยากาศเย็นๆ ลมพัดเบาๆ ค่ะ แดดก็ออก เริ่มออกแล้วในข้างหลังเนาะค่ะเนาะ เห็นอันนั้นแหละ อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วเด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยเดี๋ยวนี้ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว ลางมื้อก็แดดมีค่ะ ลางมื้อก็บ่มีแดด เป็นอากาศอันสีเทาๆ เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่อันภูมิ อันสภาวะอากาศเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แมงไม้ค่ะ แมงไม้หลายเฮือนเอื้อย แมงไม้มาพันมา ลางเทื่อหั้น เมื่อกี้นี้เผิ้งมาอัน อยู่นี่หั้นเนอะ อยู่นำเนี่ยค่ะ วนอยู่นำนี่อะ เอื้อยก็เลย เอ้า ว่ะ เอาค่ะ มา เอื้อยน่ะพามาอันจิบกาแฟเนาะค่ะเนาะ หรือว่าอันกินกาแฟ ดื่มกาแฟ หูบกาแฟค่ะ ตามสไตล์เอื้อยเด้อ คำผู้เหลือในเอ็ดนำก็ตามสะดวกเด้อค่ะ ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ที่แบบอันส่วนตัวเนาะค่ะ ง่ายๆ สบายๆ เนาะ มาค่ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ประจำวันก็ต้องทำเองเด้อจ้า แต่ละคนก็ได้ บ่มีเผอทำหื้อเด้อค่ะ อันคิดดีทำดีเนาะจ้ะเนาะ อันนั่งอยู่นี่ก็ลมพัดเย็นเย็นมีแฮงค่ะ ช่วงนี้ยังใส่เสื้ออันบ่หนาปานใดก็ได้ ถ้านั่งข้างนอกนี่ แต่ว่าอีกจักเดือนหรือเดือนกว่าไปนี่ เดือนครึ่งเนาะค่ะเนาะ เดือนหรือ 2 เดือนต่อไปก็มันสิเป็นอากาศหนาวแล้วทางเฮือนเอื้อยนี่ มันสิเป็นอากาศอันลดลง เอื้อยว่ามันก็เริ่มลดลง เพราะมันจะเข้า อันนี้มันเป็นเดือนตุลาเนาะค่ะเนาะ ตุลา มันเป็นเดือน 10 เนาะ ตุลา พฤศจิกา ธันวา แม่นบ่ มันก็แป๊บเดียวนึงเด้อค่ะ วันเวลานี้ก็ไวไว เอื้อยว่า เอื้อยมานั่งคิดเบิ่ง หรือว่าเฮาวัยสูงขึ้นสิเนี่ย หรือว่าอันเอื้อยวัยคุณโสเนาะค่ะเนาะ มันก็เลย เวลามันก็เลยสั้นลงบ่ หรือว่าสิ มัน ที่จริงมันก็บ่ได้สั้นเด้อค่ะ เอื้อยว่า แต่ว่ามันเป็นที่ว่า วัยเฮาอันขึ้นเลขสอเนาะค่ะเนาะ วัยสูงอายุเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นอัน เอ๊ะ แต่มันก็ไวนะคะ มื้อหนึ่งนี่ผ่านไปเร็วๆ สำหรับความรู้สึกของเอื้อยตุ๊กตานี่ เร็วเด้อค่ะ แต่ว่าถ้ายังหนุ่มยังสาวนี่ มื้อหนึ่งนี่คือมันคือเหิงแท้ เอื้อยว่าน่ะเนาะ สมัยอันนึกย้อนไปนึกว่ามื้อหนึ่งมันคือเหิงได้เพียงนะค่ำ อันนี้มันแป๊บเดียวค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แป๊บเดียว เพราะว่า อ้าว ตอนแลงล่ะ เฮ็ดกับข้าวแลงกินล่ะ แล้วแป๊บๆ เดียว เพราะว่าตื่นเช้ามามันเป็นมื้ออื่นแต่เช้าล่ะค่ะ เอื้อยว่ามันไวค่ะ เพราะฉะนั้นก็พ่อแม่พี่น้องก็ยังหนุ่มยังสาวเนาะ เพื่อนๆ ก็อันรุ่นน้องรุ่นเต๋อกันได้ ถ้าอยากเฮ็ดเต๋อก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเด้อจ้า เงินทองก็เก็บค่ะ มีงานทำก็เก็บสะสมไว้แด่เนาะค่ะเนาะ อย่าให้มันหมดโตเด้อค่ะ บ่ได้ เพราะว่าหมดวัยเฮาทำงานแล้วเฮาก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะ บ่มีแฮงทำงานแล้วก็ทุกอย่างก็น้อยลง เอื้อยว่าซี้ ก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรง คือเพิ่นเว้านั่นบ่ค่ะเนาะ ถ้าว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่ ยังทำงานได้กระฉับกระเฉงก็ยังสู้ได้เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าวันใดร่างกายเฮาเกิดอันบ่แข็งแรงแม่นบ่ เกิดบ่แข็งแรง เกิดอันเจ็บป่วยเนาะค่ะเนาะ เว้ากันตรงๆ มันมองบ่เห็นแต่ละคนก็เจ็บป่วยแล้วเกิดต้องมาอันนั้นพันยากเด้อค่ะ เอื้อยว่าต้องดูแลตัวเอง ที่ว่าเอื้อยว่าดูแลตัวเองนี่ก็ในกรณีหนึ่งนี่ก็คืออยู่หื้อเป็นเนาะค่ะเนาะ อยู่หื้อรอด เอื้อยว่าหั้น อันนี้เอื้อยก็เว้าไปหมดเด้อค่ะ พามากินกาแฟดำ เบิ่งแม่เล่าไปอันเรื่องคุยกันเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปคิดเยอะ เอื้อยว่า เอื้อยก็ต้องหาเรื่องมาคุยแด่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอื้อยบ่ได้กะเด้อค่ะ ที่เอื้อยมากินกาแฟ อันแต่ละมื้อที่เอื้อยมานั่งพากินกาแฟนี่ ก็ตามสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะ คำว่าเพื่อนๆ หรือว่าอัน เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถือว่าอันเพิ่นว่า เออ เอาเบิ่งลาวเด้อ เอื้อย Tutaphafan นี่เข้ามาเบิ่งมาฟัง ก็ลางเทื่อว่า โอ้ ลาวเว้าหลาย ลาวเว้าไปเต็ก นี่ก็มีส่วน ก็ยอมรับค่ะ แต่ว่าถ้าน่ะคิดว่า เออ ลาวเว้านี่ก็มีสาระดี เพราะว่าการกินกาแฟเฮาก็หาเรื่องมาคุยเนาะค่ะเนาะ เรื่องมาคุยนี่บ่ได้กะค่ะ แต่ละมื้อเอื้อยมานั่ง เอื้อยต้มกาแฟโถหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็กินได้สองแก้ว ก็บ่แม่นโถใหญ่เด้อค่ะ มันเป็นหม้อน้อยๆ บ่แม่นว่าเห็นอันเอื้อยยกหม้อกาแฟขึ้นแล้วว่า โอ้ หม้อกาแฟลาวคือใหญ่แท้ มันก็บ่ใหญ่เด้อค่ะ เสิร์ฟได้ประมาณสี่แก้วถึงหกแก้ว แต่ว่าเอื้อยบ่เคยต้มเต็มปานนั้นจักเทื่อดอกค่ะ เพราะว่าปกติกาแฟเอื้อยก็กินอันสองแก้วเนาะค่ะเนาะ ต้มหม้อแล้วก็มันสิประมาณสี่แก้ว สี่แก้วครึ่งนะคะ อันสองแก้วเอื้อยก็มานั่งอันอัดอันดื่มกาแฟกับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ แก้วหนึ่ง อีกแก้วหนึ่งเอื้อยก็กินของเอื้อยไปตามธรรมชาติเอื้อย ก็เอื้อยกินแก้วแล้วเอื้อยก็มาอัดลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็อันนั่งกับแฟนคุยนำกันซี้นะคะ อันหลังจากหั้นมาเพิ่นก็ฮู้จักว่าเอื้อยมาแก้วที่สอง เอื้อยก็มาอัดคลิปค่ะ นั่งคุยกันสบายๆ ซี้นะ แล้วเรื่องที่เอื้อยเอามาคุยแต่ละเรื่องนี่ก็เอื้อยบ่ได้เตรียมตัวเด้อค่ะเด้อ บ่ได้แม่นว่าอันเขียนสคริปต์อันคืออันพ่อแม่พี่น้องเว้า อันนี้ก็บ่ คำลางคนมันก็เขียนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นอยากให้ได้อันตามเป๊ะๆ ที่เพิ่นเว้าซี้นะคะ อันนี้มันเอื้อยคุยภาษาญ้อ เอื้อยคุยภาษาญ้อ ภาษาพื้นบ้าน อันบ้านเกิดของเอื้อย Tutaphafan เอื้อยเป็นสาวญ้อ สาวนครพนมค่ะ อันเอื้อยมา อันนี้จังหวัดเอื้อยอยู่ แล้วก็เอื้อยอันคุยนี่ก็ ถ้าคิดได้เนาะค่ะ สมมุติตั้งหม้อกาแฟปั๊บนี่ก็ ถ้าคิดว่า เออ เรื่องตัวใด ลางเทื่อก็เห็นอันแฟนอ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้านี่ค่ะเนาะ ลางเทื่อมันมีหัวข่าว หัวข่าวอันที่ว่าเพิ่นคุยกัน เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็มาคุยกันนะคะ แต่ว่าก็คุยแบบสไตล์เอื้อยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เว้าให้ฟัง ลางเทื่อเอื้อยก็มา เอื้อยบ่มี เอื้อยก็มานั่งถือหม้อกาแฟแล้วมาออกข้างนอก ถ้าว่ามันเป็นอากาศดี ฝนบ่ตกนี่ค่ะ อากาศอันบ่ได้ชื้น บ่ได้แฉะ เอื้อยก็มานั่งแล้วก็มา มันแฮ่งมีค่ะ แวบเข้ามา ลางเทื่อก็บ่มีนะคะ ลางเทื่อก็พาเบิ่งอันแมลงไม้เนาะค่ะเนาะ ตอมดอกไม้ อันเอาน้ำหวาน ลางเทื่อก็ผีเสื้อ ลางเทื่อก็เบิ่งว่ามื้อนี้น่ะเอ็ดสวนพรวนดินบ่ หรือว่ามื้อนี้น่ะตัดต้นไม้บ่ ซี้ค่ะ เอื้อยก็คุยของเอื้อยไปซี้หั้น เพราะว่ามัน เอื้อยเป็นแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านธรรมดา บ่ได้มีอันตะเหลือเด้อค่ะ อันแม่บ้านธรรมชาตินี่ค่ะ เอื้อยก็ทำงานมาแล้ว แต่ว่าเอื้อยปลดเกษียณ เอื้อยเออร์ลี่ก่อนกำหนด เพราะว่าเอื้อยน่ะ เอื้อยมาอยู่กับแฟนเอื้อย เอื้อยก็เลยออกก่อนค่ะ เอื้อยออกก่อนกำหนดเพิ่น ก็เพิ่นก็มี เพื่อนมันก็มีการเลี้ยงส่งให้อย่างดีค่ะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ อันนี้ก็แฮ่งใส่ให้ฟังว่า เออ ลาวเป็นเตอคืออันนี้ แล้วเอื้อยก็เลยมาทำอันนี้บ่ค่ะ ทำคลิปออกลงอันของพี่ยูทูบ ทำคลิปออกลงของพี่ยูทูบจักหน่อยก่อน โอเคค่ะ มีเพื่อนมาเด้อ แล้วค่อยว่ากัน Nog niet, even wachten. Ja, heel even, even, ja. แล้ว Heel even, heel even, heel even, ja. เพื่อนเพิ่นน่ะย่างมาหา ก็เลยบอกว่า อัดคลิปว่ามันหมดแล้วก่อนเด้อ แล้วเพราะว่ามันจักหน่อยมันจั่งอันนั้นเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยปิดไป เพราะว่ามันกะทันหัน มันกะทันหันแล้วอันนั้นสินี่นะ เพื่อนคนไทยเราเพิ่นมาหาค่ะ เพิ่นจักเพิ่นมาหาเรื่องเตอ บ่ได้นัด เอยก็นั่งอยู่ พวกเอยก็อันบ่ได้นัดกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่เป็นเตอ เอา มา เพิ่นมาเฮาก็ไปคุยนำเพิ่นก่อนเด้อ ก็ม่วนๆ เนาะค่ะ เห็นกันก็สบาย มา เท่านี้ค่ะ เอากินกาแฟมันหมดก่อน เพื่อนมาแบบไม่ได้นัดหมายค่ะ จักเพิ่นน่ะมีเรื่องแต่มาเล่าให้ฟังเบิ่ง เอยก็น่ะไปฟังเพิ่นก่อน เพิ่นก็อายุเยอะแล้วล่ะค่ะ บ่มีเผลอเพิ่นก็ได้ อ่ะ ส่ำนี้ค่ะเนาะ แล้วค่อยอันพ้อกันอันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คุยกันม่วนๆ แบบม่วนๆ ค่ะ แบบภาษาญ้อสบายๆ เด้อ อันแล้วก็เอยก็สิบอกว่า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งเอยค่ะ มาติดตามเบิ่งเอย แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ แล้วเอยก็สิบอกว่าดูแลตัวเอง กินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ